อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะทุกๆหนึ่งนาที อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ และสีเมล็ดกาแฟเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเราต้องจดตรงนี้มานะคะ อันนี้
แล้วเราคั่วกี่นาทีอะครึ่งหนึ่งนาทีเก็บเมล็ดอะ
จนกว่าจะ first first crack หรือได้สีที่เราต้องการค่ะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม ดูระดับสีที่ที่เราคั่วค่ะ ว่าเราอยากจะได้เป็นกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนแล้วแต่เรา
หมายถึงไอ้ที่กันถือคือกันที่ไม่เคยคั่วกาแฟเนาะกันคืออันเนี้ยคือหมายความว่าเราจะดูจากไอ้ที่แผงที่ที่กันวางนี่ใช่ไหมว่าเราจะคั่วแบบไหนใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะพาคั่วค่ะ พอได้ยินเสียง first crack แล้วเราจะเริ่มสังเกตสีค่ะ
อ๋อ โอเค
พี่ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ ที่น้องใส่เครื่องสีดำๆอ่ะ
ได้ยิน
ไม่มันแค่ครั้งแรกไม่เคยทันเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะจะชัดกว่า
อันนี้จะชัดกว่าใช่ไหมอ๋อโอเค
ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กาแฟ 100 กรัมค่ะ ทดสอบการคั่วชั่งกาแฟ1 100 กรัมนะคะ
อ้าวชั่งกาแฟหนึ่งร้อยกรัมเจม
100 กรัม
เอามา ไข่อะไรคะ
เอ็มชั่งกาแฟหนึ่งร้อยกรัม
ซ้อนที่แล้วอันนี้
เอา
ได้ค่ะ
ไปไว้ช่วงนู้นได้ก่อนนะคะ
และ
สวย
และวัดความ
อืมเอานี้เลย ได้ได้แล้วพวก
วัดความชื้นของเมล็ดด้วยนะคะ
ศูนย์ศูนย์กันศูนย์ศูนย์แล้ว
วัดความชื้นเมล็ดก่อนก็ได้
แพ้แล้วใช่ไหมคะ
ใหม่ก็ได้ค่ะแชร์ก่อนสิ
เอาใช้ใช้เครื่องนี้ด้วยก็ได้นะคะศูนย์
เอามาจอยมานี่ก็ได้มามาแชร์เครื่องนี้มา
ไม่ลมมันพัดดีแล้วแหละยินปะ
หนึ่งร้อยใช่ไหมจ๊ะ
อีกอีกค่ะ น่าจะเยอะอีก
ไม่เกินแล้วก็กรัม
ไม่เกินค่ะเยอะหนึ่งร้อยเยอะกว่านี้ค่ะ
อันนี้ยังไม่แทนะคะเนี่ย
หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัม
แทแล้วเหรอ
อ่ะล้มล้มผักหน่อยหนึ่ง
อันนี้กาแฟ
ลมพัด
หลบเลย
จากที่ไหนจ๊ะ
ก็ไปเลยมันบอก
ร่องกล้า ร่องกล้า
อันนี้ช่างเลยนะคะ
ช่างได้เลยค่ะ
ของกาแฟของที่นี่ได้ไหมคะ
คะ
ของกาแฟของที่นี่ได้ไหมคะ พอดีไม่ได้เตรียมเมล็ดกาแฟมา
อ๋อ
ได้ค่ะเดี๋ยวกาแฟที่
เอาไหมเอาไหม
มีเยอะแยะมีเยอะแยะ
นี่ให้
เอาไหม
มีเยอะแยะ
เดี๋ยวมีกาแฟตัวนี้ให้
อันนี้มีกี่ศูนย์นะคะ
ห้าร้อยกรัมใช่ไหม
อันนี้ สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวแทนของแต่ละศูนย์ก่อนที่จะเป็นคนสอบอะค่ะให้ให้ลองคั่วก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไม่ทัน
ไปจอย
หมดถุงนี่มันจะพอหรือเปล่า
ไปจอยไปหาเขา
แต่แล้วความชื้นเท่าไหร่อ่ะ
นี่นี่ตัวแทนขอสพสาม
ทำไมมันเยอะจังอะ แชร์แชร์ของตรงไหนคะ
แค่ร้อยเดียวมันแค่หนึ่งไม่ใช่หรอ
หมายถึงน้องแหม่มจะพาไปไหน
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมอ่ะมันไม่
ทำไมมันไม่ลงอะเขาจะให้ตัวแทนแต่ละคน
มันไม่นั่นหรอ
ต้องนะคะ
ไปนั่นก่อน
ไปตรงโน้นก่อนเขากลัวไม่ทันไง
มันไม่นั่นใช่ไหม ความชื้นหรอ
อันนี้ หนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมคะ